MARU Shop ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass Ready เติมเลย แถมยังมีบริการกดผล Blox Fruits และบริการกด game pass ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่ง rate บริการ EXP คูณ 2 rate ราคาเงินม่วง สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย Rogue Lineage หรือว่า rogue lineage เฮ้อจะเรียกยังไงก็ช่างเถอะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมไม่ได้มาสอนเล่นเกมนี้แต่อย่างใดแต่จะมาแนะนำว่าควรซื้อไปเล่นหรือว่าไม่ควรซื้อไปเล่น อาจจะทำให้คุณเปลี่ยนใจได้นะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ก่อนนะครับนะ อย่างแรกเลยเกมนี้มี game pass ซึ่งไม่สามารถช่วยอะไรพวกคุณได้ เกมนี้ถูกสร้างในปี 2019 วันที่ 29 เดือน 3 เกมนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ Fighting ใช่ Fighting ราคาของเกมนี้อยู่ที่ 350 Robux ซึ่งไม่ถูกเลยทีเดียว คือเราต้องคิดดีๆว่าเราจะซื้อมาเล่น หรือว่าเราจะซื้อไปทำอะไร จะซื้อไปเล่นตามยูทูบเบอร์คนนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่อง มันต้องอยู่กับใจเราด้วยว่าเราจะซื้อไปเล่นจริง ๆ หรือเปล่า โอเคเอาละถ้าคุณดูคลิปนี้จบผมว่าคุณน่าจะเปลี่ยนใจได้แล้วอะว่าจะเล่นหรือไม่เล่นอะนะ ระบบแรกที่ผมจะแนะนำเลย ระบบชีวิต ใช่ เป็นระบบแรกที่เราต้องเรียนรู้ซะก่อน ก่อนที่เขาจะไปเล่นนะครับ อย่างเช่นเข้าเกมมาเนี่ย ไม่รู้อิโนอิเหน่อะไรเลย เก็บของมั่วตัว คิดว่าของชิ้นนั้นๆน่ะมีค่า คุณติด Endanger ปุ๊บ คุณกลัวปุ๊บจนขี้หูตาไหลปุ๊บอะแล้วคุณเผลอออกกดกากบาทอะคุณคิดว่าคุณรอดแล้ว แล้วคุณก็เลยกลับเข้าไปในเกมใหม่ แต่ทว่าเกมนั้นไม่ได้ใจดีกับคุณด้วย เพราะเกมไม่เมตตากับคนขี้ขลาดตาขาว จะทำอะไรก็คิดด้วยแล้วกันนะ ของที่เก็บมาก็หายเหลือแต่ skill ติดตัว เลือดก็เหลือแค่นี้ ชีวิตก็ลดไปด้วย ไม่คุ้มเลยใช่ไหมกับการที่หนีออกมากลางคัน แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะ โดนไฟเผาจนตาย เห็นไหมพอเราตายแล้วเนี่ยเราจะเหลือประมาณ 2 ชีวิต นี่คือจำนวนชีวิตที่เรามีอยู่นะครับ เราก็จะเกิดมาจุดเริ่มต้นที่เราเคยอยู่นะ แล้วของก็จะหายหมดยกเว้น skill ติดตัว นี่คือระบบชีวิตนั่นเอง แต่ตังค์ไม่หายนะ พอเราตายแล้วเนี่ย เราจะมาอยู่ที่ที่เรียกว่า เขาเรียกว่านรกก็แล้วกัน ให้เรามาคุยกับ NPC ที่มีชื่อว่า The Furry Man จะมี 3 ตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปเกิดใหม่นะครับ หรือเราจะกลับมาจุติอยู่ตัวเดิมนะครับ เงินไม่ทราบว่าจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็คือเราจะกลับไปเนี่ย เราจะมีแค่ 1 ชีวิตนะครับนะ1,000 Robux หรือว่าเราจะเปลี่ยนเผ่า ผมเป็นเผ่าที่ก็พอดีแหละ ไม่ได้เผ่าดีมากหรือเผ่าแย่มากก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนเผ่านะครับก็ส่วนตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผมตอนนี้ก็น่าจะเป็นเกิดใหม่ เราจะเอาเป็นลูกชายหรือลูกสาว ผมเป็นผู้ชายดีกว่านะ ถือว่าดีสำหรับผมนั่นแหละนะ โอเค ชื่อว่าซีป้า แน่นอน mana ผมหลอด mana ผมหาย และเงินปัจจุบันผมก็หายเช่นกัน นี่คือระบบชีวิตนั่นเองนะครับก็พยายามอย่าให้ตายหรือ ทำยังไงก็ได้อย่าให้ตายก็แล้วกันเพราะ การที่มีชีวิตอยู่ในเกมนี้แต่ละชีวิตก็สำคัญนะครับโอเคเดี๋ยวไประบบต่อไปกันเลยนะครับ ระบบมานาระบบนี้ผมจะนำเสนอตรงๆเลยก็แล้วกันระบบนี้ทุกคนเราต้องมีนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไร สิ่งที่เรียกว่าการปลดล็อกมานาการฝึกมานาแล้วก็วิธีใช้มานาแล้วก็ ชาร์จมานาอันนะไอเผ่าแต่ละเผ่าเนี่ยเราเกิดมาเราจะไม่มีมานานะครับยกเว้น3เผ่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวินนะครับนะเฟชเชอร์แลนด์โมวิดหน้าตาไม่ ตูดว่ะ3เผ่านี้จะได้รับข้อยกเว้นเวลาเกิดมานะครับเกิดมาปุ๊บมีมานาเลยนะครับ เข้าเกมไปนะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เราไปตีอะไรก็ได้50รอบนะเพื่อปลดล็อกมานานะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ โอ้ยมานาตื่นแล้วโอ้ยชื่นใจ โอเคละทุกคนวิธีได้มานานะครับในการรับแรงกระแทกจาก curse spell ไม่ว่าจะเป็นอิกดิต หรือว่ากาลิดัต จะเป็นอย่างนี้ หรือว่า ทาเฮียเท่าไหร่วะทาเฮีย50มั้ง70ดิ ทาเฮีย70นี่ก็นับเป็น curse spell แล้วก็สามารถได้รับมานาได้เช่นกัน แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับไปเป็นแวมไพร์ซะ ค่าความชั่วกับค่าความดีเนี่ย หลายๆเกมที่ผมเห็นนะไม่ค่อยมีเข้ามาในอยู่ในเกมเลยอ่ะผมเห็นก็มีแต่เกมนี้แหละนะเกมเนี้ยถ้าหากคุณว่ามีค่าความดีหรือค่าความชั่วเนี่ย มันส่งผลกับตัวเกมด้วยนะอย่างเช่นคุณไปฆ่าใครสักคนเนี่ยแล้วคุณมีค่าความชั่วติดตัวเนี่ยคุณอาจจะเข้าประตูไม่ได้เลยก็ได้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมพูดจริงนะ
You sent me a message first, yeah? I live in Smethwick, Birmingham. If you want the fucking brawl, come down, Smethwick, ask for Danny G. I'll come out of my house and I'll break your
แต่ถ้าหากคุณเป็นคนดีจนเกินไปแล้วก็คุณอาจจะโดนหมายหัวจากพวกคุณชั่วก็ได้ แต่ถ้าคุณมีค่าความชั่วเยอะแบบจนแบบเยอะจนไม่รู้จะสิ้นสุดยังไงนะคุณอาจจะถูกหมายหัวจากพวกคนดีก็ได้ อาจจะถูกยัดเข้าตารางคุกตอนไหนก็ไม่รู้นะ แน่นอนมีวิธีได้รับแน่นอนไม่ว่าจะเป็นค่าความดีและค่าความชั่ว ค่าความดีเนี่ยคุณอาจจะไปทำ quest รายวันจาก NPC ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทำยา potion heal ไปให้ NPC ซื้อหัวหอมไปให้ NPC แต่ค่าความชั่วแล้วก็มันเป็นอะไรที่ง่ายนิดเดียวเพียงแค่คุณไปหาคนที่ไม่มีทางสู้อันนะ แล้วคุณก็ฆ่าเขา แน่นอนค่าความชั่วคุณมีแล้ว ซึ่งไอ้ค่าความชั่วเนี่ยส่งผลต่อเกมเช่นกัน ค่าความดีก็สามารถทำอาชีพดีๆได้ ค่าความชั่วก็สามารถทำอาชีพชั่วๆได้ ความสามารถก็จะแตกต่างกันไป นี่แหละค่าความชั่วและค่าความดี ผมไม่บังคับหรอกว่าคุณจะเป็นคนชั่วหรือคนดีก็แล้วแต่คุณก็แล้วกันว่าจะเลือกฝั่งไหนนะ ระบบ quest เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทางด้านความดีและความชั่ว อย่างเช่น quest นี้ที่ผมคุยกับปลาเนี่ยมันวาดรูปขึ้นมานะครับ การที่เราจะได้ค่าความดี เราต้องชมรูปภาพของมันว่าสวยนะครับ แต่ถ้าชมว่ารูปภาพมันขี้เหร่เราก็จะได้ค่าความชั่วไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวอย่างอีก quest หนึ่งเลยเนี่ย อย่างเช่น quest นี้ถ้าเราให้ยา heal potion กับคนที่นอนป่วยอยู่บนเตียงเนี่ยเราก็จะได้ค่า orderly ไป แต่ถ้าหากเราให้ยาสีเขียวหรือยาเปลี่ยนเพศนั่นเอง เราก็จะได้ค่า chaotic หรือค่าความชั่วไปตั้ง 5 เลยนะ ไอ้ quest นี้ก็เป็นอีกทางเลือกอีกเช่นกัน ทหารที่นอนตายเนี่ยแทบที่จะไม่มีแรงลุกจะกลับบ้าน เหมือนเขาจะกลับไปบอกเมียไม่ได้นะว่าเขากลับไปไม่ไหวนะครับ เหมือนเขาจะทิ้ง item บางอย่างให้เรา แต่เราไม่สามารถใช้ได้แหละ จะเป็นมีดสั้นมีดหนึ่งนะครับ ซึ่งเอากลับไปให้ภรรยาที่อยู่บนหอคอยนู่นเลยนะครับ แน่นอนถ้าเราทำตามภารกิจนะครับ เอา dagger ที่ทหารมอบให้เนี่ยหรือมีดสั้นที่ทหารมอบให้เนี่ยไปให้ตามภรรยาปกติแน่นอนเราจะได้ค่าความดีไปนะครับ ก็คือค่า orderly นั่นเองนะครับ แต่ทว่า ถ้าหากเราเอาไปขายที่อารานา เราจะได้ค่าความชั่วมาแทน เป็นไง perfect เลยทีเดียวค่าความชั่ว <laughs> แต่มันก็จะมีของแต่ละ quest กันไปเลยนะครับ อย่างเช่นทำความดีก็จะไม่มีทำความชั่วเลยนะครับนะ แล้วก็ทำความชั่ว ชั่วสุดๆ ไม่รู้จะชั่วยังไงแล้วอ่ะ ก็จะไม่มีความดีโผล่มาให้เห็น ระบบต่อมาที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือระบบค่าสถานะปัจจุบันของตัวละครนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นโดนไฟ burn มา ซี่โครงหัก ขาหัก แขนหัก หรือแขนหายไปเลยก็มี ถ้าคุณติดสถานะที่ผมพูดมาดังกล่าวเนี่ย มันเป็นภัยอันตรายถึงชีวิต มันอาจจะทำให้คุณดูอ่อนแอ ไม่สามารถสู้กับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นมีวิธีทางรอดทางเดียวเลยก็คือไปหา NPC นะครับนะ ที่เป็น NPC ที่มีชื่อว่าด็อกเตอร์หรือหมอนั่นเอง แต่เวลาผมเป็นบ้าหรือตาบอดขึ้นมา ผมคุยกับสีผิวหมอสีผิวดำนะ ประมาณนี้แหละ แน่นอนค่าสถานะพวกนี้ติดไปก็ไม่ดี คุณต้องหาทางแก้ไขหรือหาทางบรรเทาค่าสถานะพวกนี้เอง แน่นอนเกมนี้ก็ต้องมีเงินอยู่แล้วใช่ไหมวิธีหาเงินก็ง่ายๆ ก็เราตามหาของที่มัน drop ตาม map อย่างเช่นของระยิบระยับอย่างเงี้ยที่มีประกายอย่างงี้นะ เก็บให้ได้เยอะที่สุดเลยแหละ พยายามอย่าตายก็แล้วกัน เจอคนกลางทางอาจจะโดนรีดไถก็ได้นะ มาขายให้ NPC ตัวนี้นะครับนะ สุดหล่อที่อาบังตัวนี้เลยนะครับนะ จะได้กี่บาทก็แล้วแต่ของที่จะหาได้นะ กว่าจะมาถึงอธิบายเรื่องยาได้ก็นานพอสมควรเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสั้นๆนะครับว่าแต่ละ potion นั้นสามารถทำอะไรได้มั่ง ยาหลอดสีเขียวรูปร่างอย่างนี้ สามารถกินแล้วแก้กระดูกหักได้ กินแล้วกันไฟได้ ส่วนไอ้นี่สีเขียวที่ผมพูดก่อนหน้านั้น กินแล้วเปลี่ยนเพศได้ ไอ้ขาวๆนี่กินแล้วได้ความดีเพิ่ม แน่นอนว่ากินได้ไม่เกิน5ขวดนะ มันเอาไว้กินตอนที่เราจะเลิกเล่นแวมไพร์นะครับ นะ ประมาณนั้นแหละ ส่วนไอ้นี่กินไม่ได้กินแล้วตาย ต้องให้ contact หรือเผ่า contact นะครับ ตาสีเขียวนะครับ ผิวซีดๆหน่อยนะครับ กินนะครับ ไอ้นี่ก็กินไม่ได้เหมือนกัน Liquid Wisdom นะครับ เอาไว้ทำ quest อย่างเดียว ส่วนไอ้สีขาวนี่เหมือนน้ำคำนี่ กินแล้วกันหนาว ส่วนไอ้นี่กินแล้วได้เลือด ส่วนไอ้นี่ กินแล้วตาย ต้องให้ contact กินเท่านั้น ส่วนไอ้นี่กินแล้วตกจากที่สูงไม่เป็นไร แน่นอนเวลาหลักกินแล้วเนี่ย แต่ละ potion จะเพิ่มนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ toxic ขึ้นมา ก็คือหลอดสีเขียวเนี่ย พยายามอยากกินนะครับ กินขวดหนึ่งอยากกินเพิ่ม อยากกินให้หลอดสีเขียวนี่เต็ม ถ้าเต็มเมื่อไหร่แน่แหละ คุณตายแน่นอนนะครับ ผมพูดจริงนะ ผมไม่ได้ล้อเล่น คุณตายแน่นอน ส่วนการที่จะทำ potion แต่ละ potion ได้เนี่ย คุณก็ต้องจำเป็นต้องมี ดอกไม้ แต่ละดอกไม้ว่า potion นั้นต้องการดอกไม้อะไร เห็ด ใบไม้ พืชต่างๆ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะให้ผมพูดถึงแต่ละเผ่าเนี่ย ผมขอพูดก่อนนะครับวิธีเปลี่ยนเผ่าแต่ละเผ่ามันทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คุณต้องไปตาย ใช่ ผมพูดจริงนะ ผมไม่ได้โม้ อย่างเช่นคุณมีเผ่าที่ไม่ถูกใจอยู่แล้วเนี่ย แล้วคุณอยากเปลี่ยนเผ่า คุณก็ต้องไปตายก่อน พอคุณตายแล้วเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนเผ่าได้ จริงๆ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเปลี่ยนเผ่ายังไง ให้มาคุยกับ NPC ตัวนี้เลยนะครับ ดังที่ผมเคยพามาตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนาะ แล้วเข้าไปที่ New Lineage นะครับนะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเผ่านะครับ ใช้ราคาอยู่ที่ 200 Robux นะครับนะ แน่นอนว่าที่อยู่ด้านข้างนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้ตัวที่ rare หรือตัวที่มีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ ก็เกมก็จะให้เปอร์เซ็นต์มาเยอะหน่อยนะ ตัวกากๆนะครับนะ โอเค เดี๋ยวไปฟังกันเลยว่าแต่ละเผ่าทำอะไรได้มั่งโดยย่อๆนะ ไม่ได้อธิบายจนเจาะจงอะไรขนาดนั้นนะดีซินความสามารถไอตัวนี้จะโกงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยหนึ่งเลยก็คือ เห็นไหมท่านผู้ชม มันจะเป็นเหมือนแบบ ESP อะนะเห็นมุมมองแบบcheater นะครับหรือ Explorer นั่นเองนะครับแต่อันนี้คือใช้แล้วจะเห็นสิ่งมีชีวิตหรือคนที่อยู่ด้านรอบข้างนะครับ NPC ด้วยแหละนะประมาณนี้เห็นทะลุกำแพงอะว่าใครอยู่แถวไหนแถวนั้นน่ะ คือใครอยู่ใกล้ๆก็รู้หมดแหละนะอันนี้มันจะโกงกว่าชาวบ้านหน่อยนึงนะครับดีซินนะข่าวต่อมาก็คือวินไอ้นี่จะ epic หน่อยโอ้โหใส่แว่นตาซะด้วยคือเกิดมาปุ๊บมันก็มีมานานแล้วใช่ปะแถมความสามารถเลยก็คือโล่สะท้อนเวทนะครับไอ้นี่ก็โกงเช่นกันนะครับโล่สะท้อนเวทของมันนะ ข่าวต่อมานะครับฟิชเชอร์แลนด์นะครับไอ้นี่ก็เหมือนอารมณ์แบบฮาคิหลบหลีกอ่ะฮาคิเห็นล่วงหน้าคือมันโดนตีแล้วมันจะแบบเหมือนหลบได้5รอบนะครับนะตัวต่อมาครับโมวิดนะครับจะมีไอตัวนี้จะมีอยู่3ร่างนะครับการพัฒนาตัวตนร่างของมันเนี่ยแปลกมากเลยนะครับก็คือฆ่าเผ่ากันเองนะครับก็คือฆ่านกกันเองนั่นแหละนะเผ่าร่างสุดท้ายจะมีผมนะร่างที่2ก็จะมีผมนะแต่ไม่มีปากนะเผ่าสุดท้ายเนี่ยร่างสุดท้ายเนี่ยร่างที่3เนี่ยจะมีปากเหมือนคนผมเหมือนคนนะครับประมาณนั่นแหละนะความสามารถมันเนี่ย ถ้าหากเราอยู่ในร่างที่3เนี่ยจะมี skill หนึ่งนะครับสามารถหลบหลีกได้ทุก skill เลยนะครับ แล้วก็ตกจากที่สูงเนี่ยจะไม่เป็นไรเลยนะครับนะ skill ของมันนะครับความสามารถที่โกงสุดยอดเลยนะครับเผ่าต่อมานะครับเผ่าดีนาคารีนะครับเผ่านี้เอาไว้ทำคนชั่วแหละนะไม่ได้ทำอะไรมากนะครับเผ่าทำคนชั่วแถมมี berserk mode ด้วยโกงไอ้นี่ก็โกงเหมือนกันนะครับเผ่าต่อมานะมาดัชเชียนนะครับเผ่าตัวนี้จะเป็นการ ขี้กอบอะเผ่าขี้กอบ
Good enough.
ถ้าอาศัยอยู่ในเกมครบ 25 วันเนี่ย แน่นอนคุณจะสามารถก๊อปสิ่งของได้ด้วยอันนี้ผมพูดจริงนะเผ่าต่อมาเนวาลานนะครับ เผ่านี้จะสามารถก๊อปท่าทางหรือ skill ของคลาสอื่นๆหรืออาชีพอื่นๆได้นะครับนะ ที่โกงสุดๆเลยแหละ
I have to use
Oh, okay.
Yeah, I think it's over. I think it's over.
Alright, so let's see.
I actually think it's over.
That works.
เผ่าต่อมานะครับเห็ดนะครับไอ้นี่ก็ดีหน่อยนึงแหละมันไม่ได้เป็นเป้าของแวมไพร์แถมยังไม่มีกระดูกด้วยจะได้ไม่ต้องขาหักนะเผ่าไกอันไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นหุ่นยนต์นะครับความสามารถเลยก็คือเมื่อเราเสียเลือดไปเนี่ยเราสามารถซ่อมตัวเองได้หรือรีเลือดตัวเองได้นะครับนะจะมี skill ที่ให้มาชื่อว่า repair หรือซ่อมตัวเองนั่นเองนะครับนะคัสปารัน ตัวนี้จะดีหน่อยนึงคือได้มาปุ๊บเนี่ยมันมี4ชีวิตเลยนะครับท่านผู้ชมนะแต่พออาศัยอยู่ในเกมครบ15วันแล้วเนี่ย มันจะสามารถพ่นไฟออกจากปากได้นะท่านผู้ชมนะผมพูดจริงนะเนี่ยมันพ่นพออยู่ใน15วันปุ๊บเนี่ยครบ15วันปุ๊บมันพ่นไฟออกจากปากได้โกงสุดๆเลยตัวเนี้ยเผ่าต่อมานะครับเผ่าแคสเตลอน คาสเตลันเนี่ยความสามารถหลักๆเลยก็คือเหมาะที่จะเป็น mage มากกว่านะ เพราะให้ความสามารถมาตั้งแต่ชาร์จ mana ไวขึ้นนะครับนะ แถมทำเวทได้2 snap เลยนะครับ ก็คืออีกเวทของขั้นหนึ่งนะครับเผ่าต่อมาเลยครับแอชชินนะครับ ไอเผ่านี้เหมาะกับการเป็นนักสู้นะครับ เพราะเกิดมาปุ๊บเนี่ยต่อยหนักหมัดแรงมากหมัดต่อยหนักมากผมพูดจริงนะไอเนี่ยหมัดต่อยโคตรหนักเลยเผ่าต่อมานะริแกนความสามารถเลยก็คือชาร์จ mana เร็วคูณ2ใช่ชาร์จ mana เร็วคูณ2เผ่าฮาเซเดนสามารถทำอะไรมั่ง Last Stand เวลาเราใกล้ตายแล้วเนี่ยเราจะอยู่ดีๆเราก็จะลุกขึ้นแล้วหน้าเราก็จะแดงก่ำเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลานั่นแหละสวนศัตรูนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นไปเท่าตัวนะครับนะแน่นอนนะครับคุณก็จะโดนสวนแล้วคุณก็จะโดนกิบในที่สุดนะครับแน่นอนนี่คือเผ่าธรรมดานะครับยังไม่ธรรมดานะยังมีอีพิเศษไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเผ่าที่ต้องพัฒนาตัวตนนะครับคาเมโอเผ่านี้จะมีความสามารถก็คือคุณจะมี9ชีวิตนะครับนะ9ชีวิตนะครับนะเผ่าคอนแทคไอ้นี่ก็อีกตัวเผ่าโดบยาตัวดีเลยเนี่ยกินยาแล้วเนี่ยมันสามารถฟื้นคืนชีพมาได้อีกหนึ่งรอบนะครับถ้าเราทำตามเงื่อนไขของมันอะไรสักอย่างนี่แหละนะไอเนี่ยกินยาแล้วแบบค่า toxic เพิ่มมานิดเดียวนะเผ่าแอเซลก็น่าจะขี้โกงหน่อยแหละนะเวลาโดนไฟเผาหรืออะไรไฟเกี่ยวกับไฟเนี่ยไม่เป็นไรนะครับคือมันเป็นเผ่ามาจากนรกอยู่แล้วนะแล้วก็อีกอย่างนะครับมันชาร์จ mana เร็วเทียบเท่ากับลิแกนนะนะครับแล้วก็มีเกตนะครับเกตติดตัวเลยนะครับเกตตั้งแต่เกิดถ้าเรามี mana เนี่ยเราใช้เกตได้เลยแต่ข้อเสียเลยนะครับจะมีแค่2ชีวิตนะครับนะข่าวต่อมานะครับมีเท่าสคูมนะครับไอ้นี่ก็คล้ายๆหุ่นยนต์แหละนะถึกคูณ5ดูดิแถมซ่อมตัวเองได้ด้วยนะครับเหมือนหุ่นยนต์นะครับนะแล้วก็มี skill ที่เหมือนเห็ดเลยนะครับนะความสามารถผมจะเอาย่อๆนะครับไม่ได้ลึกอะไรมากนะครับเพียงแค่เอาให้พวกคุณได้ฟังกันนะครับว่าความสามารถต้นๆไอ้พวกนั้นนะมันทำอะไรได้แล้วให้พวกคุณไปศึกษากันต่อเองนะครับนะถึงสุดท้ายแต่ก็ไม่ท้ายสุด
เอาล่ะก็ดูมาถึงจนถึงตอนนี้แล้วเนาะก็คิดได้แล้วไหมว่าจะซื้อไปเล่นหรือจะไม่ซื้อดีอ่ะดูถึงตอนนี้แหละผมบังคับพวกคุณไม่ได้หรอกว่าไม่ต้องซื้อหรอกเกมมันกากมันเกมมันก็กากจริงแหละก็แล้วแต่พวกคุณเนี่ยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสำหรับซื้อหรือไม่ซื้อ